มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ส่องโมเมนต์ลิซ่าร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดครูเล็ก ชื่นมื่นกันเองสุดๆ แฟนๆ อดใจรอกันอีกสักนิด กับผลงานการแสดงของลิซ่าแบล็คพิงค์นะคะ กับบทบาทมุกพนักงานต้อนรับในโรงแรม The White Lotus 3 ที่งานนี้เดินทางมาถ่ายทำถึงเมืองไทยค่ะ และมีนักแสดงมากหน้าหลายตาทั้งคนไทยและต่างชาติ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือครูเล็กนะคะ ล่าสุดยังมีโมเมนต์น่ารักและก็อบอุ่นต่อหัวใจ ซึ่งมีภาพของลิซ่าและนักแสดงชาวไทยชื่อดังอย่างดอมเหตระกูลอยู่ร่วมด้วยค่ะ โดยครูเล็กได้เล่าบรรยากาศให้ฟังนะคะ บอกว่าทางทีมงาน The White Lotus นั้นให้เกียรติครูเล็กมากค่ะ ได้จัด Happy Birthday กลางกองถ่าย น้องลิซ่าเองโดดมาถ่ายรูปด้วยกับคุณดอม และผู้กำกับด้วยค่ะ นักแสดงแล้วก็ทีมงานของชาวต่างชาตินะคะ ให้เกียรติทีมคนไทยแล้วก็อบอุ่นมาก เจอกันก็ยกมือไหว้แล้วก็สุภาพทุกคนประทับใจมากค่ะ ส่องโมเมนต์ลิซ่าร่วมเซอร์ไพรส์วันเกิดครูเล็ก ชื่นมื่นกันเองสุดๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ